ใครเคยสังเกตเครื่องคอมพิวเตอร์ไหมคะว่า เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาจะมีโปรแกรม Run ขึ้นมาอัตโนมัติ ทำให้เวลาเปิดเครื่องแต่ละครั้งใช้เวลานานมาก วันนี้ครูกุ้งมีวิธีปิดโปรแกรมที่รันอัตโนมัติได้ง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิกกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีวิธีปิดโปรแกรมที่รันตอนเปิดเครื่องใน Windows สิบ กันค่ะ ช่วยทำให้เปิดคอมได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอน เข้าที่โปรแกรม Startup นะคะ มีด้วยกันหลายวิธีนะคะ วิธีแรกเป็นคีย์ลัดนะคะ กดที่ Control Alternate แล้วก็ Delete ค่ะ แล้วไปที่ Task Manager นะคะ แล้วเราก็มาที่คำว่า Startup ได้เลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ เข้าที่ Start คลิกขวาที่ Start นะคะ แล้วไปที่ Task Manager แล้วก็ไปที่ Startup นะคะ ส่วนวิธีที่สาม ก็ไปที่แถบด้านล่างนะคะ คลิกขวาแล้วไปที่ Task Manager ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะว่าใครสะดวกวิธีไหน แล้วไปที่คำว่า Startup นะคะ ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมที่จะรันตอนเปิดเครื่องใน Windows นะคะ เราก็สามารถเลือกปิดได้เลยว่าเราจะปิดอันไหนบ้าง มาดูที่ Status นะคะ ตรงที่ Status เป็น Enable ก็คือเป็นการเปิดใช้งานนะคะ ถ้าเราจะปิดคลิกขวาก็ได้นะคะ แล้วไปที่ Disable เราอยากจะปิดโปรแกรมที่รันมาตอนเปิดเครื่องตรงไหน ก็สามารถ Disable ได้เลยนะคะ หรือกดที่ตัวนี้แล้วมากดที่ Disable ข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะ เราก็ทำการปิดให้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะเปิดอันไหน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะทำให้เข้า Windows ได้ช้านะคะ ก็ทำการ Disable ทั้งหมดเลย เมื่อ Disable เสร็จแล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการ Restart เครื่องก่อนนะคะ เพียงเท่านี้ในครั้งต่อไปที่เปิดเครื่องโปรแกรมที่ได้ Disable ไว้นะคะ ก็จะไม่เปิดขึ้นมาอัตโนมัติอีกแล้วนะคะ เป็นการช่วยให้เปิดคอมได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ